โอมชานติ วันนี้วันที่ 28 เดือนมิถุนายน ปี 2025 เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน เพื่อที่จะสร้างความก้าวหน้า ให้ตรวจสอบชาร์ตของลูกก่อนที่จะไปนอนทุกคืนทุกคืน ตรวจสอบฉันนั้นทำให้เกิดความทุกข์กับใครตลอดทั้งวันไหม คำถาม ความกล้าหาญอะไรที่ลูกๆผู้ที่มีโชคที่ยิ่งใหญ่มี คำตอบ สามีและภรรยา ผู้ที่เป็นลูกที่มีโชคที่ยิ่งใหญ่ มีชีวิตอยู่ด้วยกันเช่นพี่น้อง พวกเขานั้นไม่ได้มีสำนึกรู้ของการอยู่อย่างเป็นสามีและภรรยา สติปัญญาของเขามีศรัทธาอย่างหนักแน่น ลูกๆที่มีโชคอันใหญ่ยิ่ง จะเข้าใจได้อย่างรวดเร็วมากๆว่าพวกเขาทั้งสองเป็นนักเรียน และพวกเขานั้นก็มาเป็นพี่น้องชายและพี่น้องหญิงกัน อย่างไรก็ตาม สามารถที่จะมีความกล้าหาญนี้ได้ เมื่อพวกเขาแต่ละคนพิจารณาตัวเขาเองและตัวเธอเองว่าเป็นดวงวิญญาณเท่านั้น สาระของคุณธรรมจุดแรกให้คำว่าบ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 านั้นปรากฏออกมาจากปากของลูกตลอดทั้งวัน ในขณะที่ลูกกำลังอธิบายที่นิทรรศการ ให้บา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 ออกมาจากปากของลูกอย่างน้อยเป็นพันๆครั้ง จุดที่สองในขณะที่เห็นทุกสิ่งด้วยตาเนื้อของลูกให้จดจำพ่อผู้เดียว ในขณะที่พูดกับคนอื่นนั้น ให้ใช้ดวงตาที่สามของลูก และฝึกฝนที่จะเห็นทุกๆคนและพ่อของดวงญาณว่าเป็นดวงวิญญาณ พรขอให้ลูกนั้นเป็นอัญมณีที่ล้ำค่า ผู้ที่ใช้ทุกวินาที และใช้ทุกความคิดในหนทางที่มีค่า แม้หนึ่งวินาทีของยุคบรรจบพบกันมีค่าอันใหญ่ยิ่ง ดังเช่นที่ลูกนั้นได้รับ100,000ในการตอบแทนต่อหนึ่ง ในหนทางเดียวกัน ถ้าแม้หนึ่งวินาทีถูกทำให้สูญเปล่าไปแล้ว 100,000นั้นก็จะสูญเปล่าไป ดังนั้นให้ใส่ใจอยู่กับสิ่งนี้ให้มากแล้วจบสิ้นความประมาททั้งหลาย ปัจจุบันนั้นไม่มีใครจะต้องเอาบัญชีของสิ่งใด แต่หลังจากบางเวลาไปแล้ว ก็จะมีการเสียใจ เพราะเวลานี้มีค่าอย่างมากมาย ผู้ที่ใช้ทุกวินาทีและทุกความคิดในหนทางที่มีค่า จะมาเป็นอัญมณีที่ล้ำค่า คติพจน์ ผู้ที่ยกยุคตลอดเวลานั้น จะมีประสบการณ์ของการได้รับความร่วมมือ และมาเป็นอัญมณีแห่งชัยชนะ พัชชะ โอมชานติ